เอาล่ะทุกคน สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า The Walking Dead ใน episode ที่ 5 No Going Back ก็แปลว่า จะไม่หันหลังกลับไปนะฮะ หรือว่าจะไม่กลับไปแล้วนะฮะ โอเค ทุกคนเอาจริงป่ะ เราไม่เคยเล่น episode นี้มาก่อนเลย แล้วก็ต้องบอกทุกคนนะฮะ งั้น เราจะมาดูกันนะฮะว่า episode นี้นะฮะเราจะได้เจอกับอะไร แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อนะครับผม จะโชคดีกันไหม จริงๆนะ ไม่เคยแอบไปดู spoil เกมนี้เลย มาถึง episode ที่ 5 นะ ไม่เคยไปดูนะฮะ เพราะว่าคือแบบเธอมันน่าตื่นเต้นมากที่เราจะต้องได้ รอเกมนี้ทุกคนเข้าใจ feeling ปะ ถ้าเราเล่นแบบว่าเรารู้แล้วนะว่า เหตุการณ์มันจะเกิด เพราะงั้นเราจะแยกเป็น part แล้วกันเนาะ
Previously on The Walking Dead.
ตอนที่แล้วใน Walking Dead นะฮะมาแล้ว
Killing one in order to save many is
ฆ่าตามคำสั่ง
part of survival.
เพื่อช่วยหลายผู้รอดชีวิต
I only need a minute.
ฉันขอเวลาสักนาทีนึง
Should have put you out of your misery right then.
นั่นแหละ เธอควรออกไปจากที่นี่ซะ อุ๊ย
When I look at Kenny now, he seems broken.
ตอนที่ ฉันดูที่เคน นี่ ฉันก็รู้เลยว่าเคนนี่รู้สึก
Broken people get reckless.
เจ็บปวดกับเรื่องนี้มาก
Here.
นี่ไงเอาไปสิ
Thanks.
ขอบคุณนะคะ
If things start heading south, don't let them drag you down.
ฉันจะไปตอนใต้นะ เธอก็ต้องดูแลตัวเองด้วย วางปืน แม่งกูยิงแน่ ฉันจะทำมันแน่ อย่าขยับนะมึงอ่ะ อย่าขยับ
Everybody be cool.
ทุกคนใจเย็นไว้ อุ้ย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  Oh gosh แล้วมันยังไงต่ออ่ะ นี่แหละ มันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราควรเล่นต่อดีไหมเนี่ย มันจะเศร้าไหม มันจะเศร้าไหมทุกคน เราจะแยกเป็น part ละกันนะ เพื่อความสนุกของเกมนี้นะคะ เขาบอกว่าเกมนี้นะคะThe Story Title How You Play เขาบอกว่ามันจะเชื่อมต่อว่าเรา เล่นยังไงกันนะคะ เอาแล้วนะคะ episode 5 ขนลุกเลยอ่ะเก๊ฉันไม่เคยเล่นเลย ขนลุกมาก ตื่นเต้นนี่เป็นครั้งแรกนะที่เราจะได้มารู้กับทุกคนพร้อมๆกันเลย เพราะงั้นเราจะแยก part กันเพื่อทำให้เกมนี้มันสนุกขึ้นนะฮะ โอ้โห เชี่ยเดี๋ยว คิมไทยโดนยิงเหรอ โอ้ยเหี้ย กูจะตีมันไม่ออกมา เครม เชี่ย
Вы должны уйти!
พูดรัสเซีย <laughs> อะไรเนี่ย
Fuck you! You started this shit!
ไอ้เหี้ยมึงเริ่มก่อนเองนะ
Застрелили меня!
ใครกูไม่ฟังไม่เรื่อง พูดรัสเซีย ไอ้เหี้ยเด็ก ยังไงอะ กด W เพื่อคลานไปหาเด็กนะฮะโอ้โห chapter นี้มันหนักขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
Hey! What are you doing?
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
Clem! Get behind cover!
คิม
Out in the open!
กลับมาไม่เอาหนูจะไปหาเด็ก
Holy shit. I didn't even see him out there.
แม่ง เอ้ย
Good work, Clem.
เขาไม่เห็นข้างนอกฉันไม่เห็น ฉันไม่สังเกตเลยฮะดีมากคิมมันไทย
Shit. Okay,
เฮีย
we gotta do something, y'all.
โอเคต้องทำอะไร บางอย่าง
Get down here.
ถ้างั้นเพื่อจะติดอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ
Can't just sit here and let this guy take pot shots at us till he runs out of ammo.
เดี๋ ยวพวกเราแค่นั่งตรงนี้ แล้วก็ให้มันยิงมาแล้วเราก็วิ่งมาที่นี่
Just let Kenny handle it. He's got it under control.
ให้เคน นี่จัดการ
Was that what you call this?
มันเขาอยู่ภายใต้ความควบคุม
No. No, someone's gotta go.
จะเรียกว่ายังไงอ่ะ ไม่ใครต้องไปแต่พวกเราจะอยู่นั่งนี่นานไม่ได้หรอก
Can't just sit here. Don't have to get any worse than it already is. You can just go.
นี่มันจะแย่ลงไปมากกว่านี้พวกแกไปซะเถอะ พูดรัสเซียนะฮะ
English, motherfucker!
พูดอังกฤษไอเวนเอ้ย กูจะฆ่ามึงให้หมดเลย โอ้ยดูว่ามันแหลก อ่ะ
If I could just get over to that side of the wall, I could maybe get an angle on this guy.
โอเคงั้นเธอก็อยู่ข้างๆวอลไว้เดี๋ยวฉัน มา
Just shoot over towards the woods.
โอเคก็ได้อะ
Good.
ด
Good. I just need the distraction.
ี
Okay?
ต้อง
All right, on my go.
หลอกล่อความสนใจมันนะแล้วเราก็จะวิ่งกัน
Hey, what are you?
เฮ้ยนี่มึงทำอะไรอ่ะ
Luke, no!
เอาไม่ ตายไอสัตว์
Ah!
อายุเคคุณเป็นไรไหม อ่ะ
Are you okay?
ลุก นายเป็นไรไหม
He got me in the leg, but I
อ๋อแม่งเขายิงขา ฉันได้อ่ะ
think it went straight through. Shit, I don't know.
แม่งฉันไม่รู้อ่ะ
I'm gonna be fine.
มันต้องไม่ เป็นไร
I think I'm gonna be fine.
ฉันต้องไม่เป็นไร Oh my gosh
Нет, отпусти, отпусти меня!
ออกมาจากนี่ไม่งั้นกูยิงเฮี้ยนี่เด็กเวรนี่แน่ ไม่ใช่ความผิดเขานะ
Let him go, Kenny.
เฮ้ยปล่อยเขาไปเคนนี่ ไม่ ออกมาเดี๋ยวนี้ พูดรัสเซีย มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ หยุดต่อสู้ ตอนนี้กูต้องมาแล้ว เคนนี่ เชี่ย เอ้ ไม่ นาตาชา นาตาชาขอร้อง พูดรัสเซีย เชื่อ <coughs> เจน thank you อะไรอะ อะไรอะ เพื่อนเจนเหรอ
Safe to come out.
Here, I got him.
มันปลอดภัยแล้ว โอเค ฉันจัดการมันได้แล้ว ตายห่าแล้ว
Jesus Christ. That was
พระเจ้าเอ้ย นี่มันเกิด
intense.
I thought
อะไรขึ้นเนี่ย
that was it.
ฉันคิด ว่า
Yeah, it was for these assholes.
มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลย ขอบคุณที่กลับมานะ
Thanks for coming back.
ขอบคุณที่กลับมานะคะ
Didn't know this man.
ฉันไม่รู้จักผู้ชายคนนี้
Never killed someone that didn't wrong me in some way,
ฉันไม่ เคยฆ่าใครมาก่อนเลย
that didn't deserve it.
มันไม่เหมือนกันน่ะ
Tried to pretend he was a walker,
คือเขาไม่สมควรเลย
but it's different. I didn't think it would be.
ฉัน ขอโทษคุณช่วยพวกเรา
You saved us.
แต่คุณช่วยพวกเรานะ
Yeah, that's why I did it, but
ก็นั่นแหละ ฉันเลยทำนี่ไง ฉันรู้สึกผิดเลยแฮะ คือเจนฆ่าคนนะฮะ เจนก็ไม่อยากจะฆ่าเพราะมันไม่ใช่ซอมบี้ไง มากันเถอะค่ะ
Come on.
มากันเถอะค่ะ
Okay.
โอเค ไม่น่าเลยเนาะ episode นี้เป็น episode ที่สะเทือนใจนะ
How did this happen?
She
มันเกิดแบบนี้ขึ้นได้ไงอะ
turned.
เธอ กลับมา
Just like that.
ได้ยังไงกัน
Don't you go blaming yourself, Kenny. You did what you had to to protect the boy.
อย่าโทษตัวเองเลย เคนนี่ เธอ ทำถูกแล้ว
She just lost too much blood.
ที่ช่วย เด็กอะ
Ain't nobody's fault.
เธอเสียเลือดมาก อะมันไม่ใช่
You know, we could have done better by her.
ความผิดใครหรอก
She was just
พวกเราทำดีสุด แล้ว
too far gone.
She's with Alvin now.
เธอไปอยู่กับแอลฟินแล้วตอนนี้
Yeah, she is.
ใช่ เธอไป ดีแล้ว
Don't worry, Becca. We'll take care of your boy.
ไม่ต้องห่วงนะเบค ก้า เดี๋ยวฉันจะดูแลลูกของคุณได้เอง
You rest easy.
พักผ่อนซะนะ
You piece of shit!
ไอเด็กเหี้ย
Hey!
เฮ้ย
Stop! Guys! Get off me!
หยุดหยุดหยุดออกไปเลย
It's over, man. He ain't a threat to us.
How can you say that?
มันจบแล้ว
Of course he is! Get out of the way!
เขาไม่ทำอะไร มันน่ะ ทำเอาถอยนะเว้ย
Oh, what are you doing? I'm doing the same thing this asshole tried to do to us!
กูกำลังทำในสิ่งที่มันทำกับพวกเราอยู่
Kenny, his sister is dead.
เคนนี่ พี่สาวเขาก็ตายแล้วนะ
He's lost enough already. You don't have to do this.
เขาสูญเสียแล้วมากพอแล้ว พวกเราไม่ต้อง
There is house, food.
พวกเราจะ ทำแบบนี้ไม่ได้
Please.
บ้านฉันมีอาหารขอร้อง
Please, I can take you.
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไป
Bullshit!
No, no.
ตอแหล
It's true.
ไม่ เรื่องจริง
We have place, not far.
พวกเรา ฉันมีที่นึง
Food.
See? He wants to help.
ไม่ไกลจาก นี่มีอาหาร
Oh, don't be stupid.
ดูสิเขาอยาก
He's just trying to save his skin.
จะช่วยอ่ะ อย่า มาทำตัวโง่
Why the hell would you help us, huh?
เลย
I not want to see more people dead.
ฉันไม่อยากเห็น
Then close your eyes and I'll make it quick.
คนตายมากกว่านี้แล้ว
Kenny, back off.
งั้นก็ หลับตาลงซะ เขา โกหกเพราะต้องการอาหาร
He's telling the truth. It could save all of
ฉันคิดว่าพวกเราสามารถเชื่อใจเขา ได้
I think we can trust him. He wants to live as much as we do.
เขาต้อง
It's worth the risk to check this place out.
มี ชีวิตอยู่เพื่อต้องมีสิ่งต้อง ทำอ่ะ
Trust him, don't trust him. It doesn't matter.
เชื่อ เขาเหอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราควรจะ
We should go anyway.
ไป
Just need to be careful. It can't be far from here.
เราควร
You stay out of this.
ระมัดระวังตัวไว้
You're the reason these fuckers came after us in the first place.
ไม่ต้อง มายุ่งเลย ไม่ต้องมาเสือก นี่
Don't try and pin this on me.
ไม่ได้อยู่ใน ที่นี้แล้ว
Lay off, Kenny. She just helped us.
ใจเย็นนะ
Look, don't start, all right? I'm sure you're real excited to have your girlfriend.
มันเป็นความผิดหนู เอง อ่ะ
I was there with her. It's my fault too.
หนูอยู่ กับเธอมันเป็นความ
Think about the baby, Kenny.
ผิดหนูเอง
If there are supplies, we need them.
แล้วเรื่อง เด็กอ่ะ
We ain't gonna last much longer without more food.
พลังงานพวก เราก็ต้องการ เหมือนกันนะเว้ย เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอาหาร น่ะ
Gotta take a chance.
เรามี โอกาสนะเว้ย
Unless someone's got a better plan.
บางทีน่าจะมีแผนที่ดีกว่านี้นะ เคนนี่
We got something to tie this shitbird up.
Yeah,
ทางนั้นก็ต้อง
I got something.
ไปหาวิธีแล้วล่ะ น่าจะ ได้อะไรบ้างแหละ
Follow me, I take you.
งั้น ตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาเธอไป
Just give me a reason. Yeah, man, he gets it.
ขอเหตุผลนะ เขาจะเข้าใจเอง ตอนนี้ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนะฮะ ซึ่งเราอาจจะแยกเป็น part นะ ซึ่ง episode 5นี่คือเราไม่รู้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยเล่นนะฮะ แต่ episode ที่1ถึง4เราเคยเล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กนะฮะ episode 5เราไม่เคยแตะเลย แล้วก็
Look, I know you're probably pissed about me leaving.
ไม่เคยดู ฉันรู้นะว่าเธออาจจะโกรธ ฉันที่ฉันหนีไป
When I heard the gunshots, I
อ่ะ แต่ฉันก็ได้ยินเสียงปืนไง
knew it was a mistake.
ฉันรู้ว่ามันเป็น
If it helps, the thing I'd normally do is walk away for good, but I didn't.
ความผิดฉันเอง แต่ว่า การที่เดินออกมามันก็ดีกว่าไม่ใช่หรือไงอ่ะ แต่ ฉันก็ไม่ได้หนีแล้วนี่
Despite what my instincts are telling me, despite everything I've seen. I'm not
แม้ว่าทุกอย่างที่ฉันเห็นมัน
pissed.
หนูไม่โกรธคุณหรอกนะ
I'm glad you're back.
หนูดีใจจะตายที่คุณกลับมา หนูไม่อยากให้คุณไป
Thanks.
ที่เก่าเลยอ่ะ
That's good.
ขอบคุณนะ นั่นก็ดีอ่ะ
Because you're probably 90% of the reason I came back.
90% เหตุผลที่ฉัน
And it'd probably get pretty annoying if you hated me the whole time.
กลับมา แน่นอนว่าพวกนี้อาจจะดูน่ารำคาญ หน่อยแต่ว่าถ้าเธอเกลียดฉันก็
Wouldn't want it to be annoying. No,
ไม่หรอก
that would suck.
ใช่ แม่ งห่วยแตกมากเลย
I'm gonna try to make this work.
ฉันว่าเราน่าจะร่วม งานกันได้นะ
All I can do is
ที่ฉันทำก็
Promise you I won't abandon you again.
คือสัญญากับเธอว่าฉันจะไม่ทิ้ง เธอไปอีก
Which, to be fair, I've never done before.
ทีนึง แล้วฉันก็ไม่เคยทำแต่ก่อนเลย
Even though I probably should have. A few times now.
You don't gotta point the gun at him the whole time.
พวกเราควร มีเวลาให้กันนิดนึงนะ
Forget what we just went through?
He ain't going anywhere, Kenny.
โอเค ลืมไปก่อนสักนาที
No need to get your arm all sore.
นึง นี่จะไปไหนอะเคน นี่ พวกเราจะต้องอะไรเนี่ย
I'm worried about Kenny.
ฉันเป็นห่วงเคนนี่จังเลย
He's in a dark place.
เขาอยู่ใน สถาน ที่ที่มัน dark พวกเราต้องจับตาดู
We gotta keep an eye on him.
เขาให้มากๆ
Everything he's been through. He's lost.
เขาจะต้องโอเคอ่ะ
He'll be okay. I've known him a while.
เขาเสียสติแล้ว หนูรู้จักเขาดี
Well, it's all starting to pile up.
พอ
It's weighing on him.
นั่นแหละ พวกเราจะต้อง
Everyone has a breaking point.
ดูห่วงเขาให้มากๆนะ จิตใจเขาเริ่ม
You're the only one that he trusts.
ไม่ดีแล้ว
That he really trusts.
เธอเป็นคนเดียว ที่เขาเชื่อใจ
That means you're the one that's gonna have to pull him back.
ได้ เขาเชื่อใจเธอได้จริงๆนะ
He's counting on you. If we're really going to make this work.
พวกเราจะต้องทำให้มันดีที่สุด
I'll do my best.
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดีที่สุดเอง ฉันรู้
Come on, slowpokes!
มาเร็ว ไอ้พวกขี้ช้า ไอ้พวกขี้ช้ามันอาจจะไม่ใช่คำศัพท์ภาษาไทยนะ แต่ว่าเราไม่รู้จะแปลไงดี <laughs> ขี้ช้านี่คือก็ช้า คือเราต้องเสียบชาร์จแบตนะเพื่อน ทุกคน เดี๋ยวนะ มาแล้วใช่ไหม อัดอยู่ป่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อัดอยู่ โอเค มันอัดอยู่ เมื่อกี้เราออกจากเบราว์เซอร์นะทุกคน เพราะว่าเราเปิดเบราว์เซอร์ไว้แล้วมัน lag มากเลย เราก็เลยคิดว่าเราจะหยุดไว้แค่นี้แล้วกัน สำหรับตอนนี้อาจจะเล่นนิดเดียวนะ
Wait up! Wait! We need to stop.
รอก่อน เพราะเราต้องหยุดนะ
No, I'm fine.
ไม่ ฉัน ไม่เป็นไร
I just need a second.
ฉันขอเวลาสัก วินาทีหนึ่ง
Sorry, I just put more weight on it than I should have.
ขอโทษนะ น้ำหนักฉันมันมากกว่าที่ ฉันคิดอะ
Right, wait there.
นั่นไง ฉันจะรอให้นั่น
Hey, what I say?
เฮ้ย ฉันบอกว่าไงอะ
When I tell you something, you fucking listen, you understand?
ถ้ากูบอกมึง มึงก็ฟังดิ
Hey, come on!
มึงเข้าใจ ไหม
There's no need for that.
เคน นี่อย่าทำอย่างนั้น
He's getting what he deserves.
ไม่มีเวลาแล้ว มันควรได้รับอะไรแบบนั้นไง
I'm fucking talking to you.
มันสมควร แล้วปล่อยเขาไป
I say stop. You'd best stop.
ฉันบอกให้หยุดไง
Kenny!
เคนนี่เขาเข้าใจแล้ว
He understands.
Just fucking stay put.
งั้นมึงก็อยู่นิ่งๆซะ
I'm gonna have a word with Kenny. He doesn't have to train anymore.
ฉันไม่อยาก จะพูดกับเคนนี่แต่ ว่า
Kid's been through enough.
พวกเราจะต้องมี วิธีรักษาดิ
You all right here?
Yeah. Go on and talk to him.
เด็กก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะ นะ
I got Clem if I need anything.
งั้นคุยกับเขานะ เดี๋ยว
Okay.
ให้เคมจัดการแล้วกัน
Here, just take the baby.
โอเค งั้นก็ดูแลเด็กนี่ด้วยนะ
Okay.
โอเค โอเค โอเคครับ ตอนแรกอาจจะแปล งงๆ หน่อย
What is it with you guys?
นี่เขาอยู่กับนายเห
What do you mean?
รอ หมายถึงอะไรอ่ะ
Every man in a room is always trying to
ก็ทุกๆคน พยายามที่จะทำตัวรู้กันและกันนี่นะ
let each other know how tough they are. Put them in their
ในสถานที่แบบนั้นน่ะ
place. Bunch of dominant
แม่งเอ้ย
alpha male horse shit.
อย่างกับ ขี้ม้าเนี่ย
And it all ends the same way.
มันจะจบเหมือน
Don't look at me.
มันจะจบเหมือนกันหมดหรือเปล่า เนี่ย
I ain't that guy.
อย่ามองอย่างนั้นแบบนั้นสิ
That ain't true. You get in your fair share of pissing matches too.
I've noticed that too.
Do I?
หนูก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
I don't know why it has to be that way.
หนู ไม่รู้ว่าทำไม ต้องเป็นแบบนั้น ด้วย
It just is. Get two of them in a room and it's just a matter of time before they're challenging each other to something stupid.
แต่ เราน่าจะ สำหรับ สองคนเนี่ยมันมีเวลาที่จะ
Yeah.
challenge ตัวเองนะ หรืออะไรบางอย่าง
<laughs> Suppose I've been in enough spitting contests to agree with you.
ใช่ ฉันว่าฉัน ควร เห็นด้วยกับพวกเธอสองคนเนี่ย
Guess it took a woman to talk some sense into him.
หมายถึง หนีกันไปเหรอ
Looks like Jane broke it up.
ฉันว่าผู้หญิงพวก นั้น
Keep pressure on it, okay?
มันก็น่าจะเข้าใจกัน
I'm gonna go fetch some bandages.
แต่เอาแน่ๆนะ มันน่าจะหาอะไรได้ดีขึ้นกว่านี้แหละ
Hey, Bonnie.
เฮ้ยบอนนี่
Yeah?
ฮะ
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะ
For what?
สำหรับอะไรอ่ะ
I'll be right back.
ทุกคนเราแปลมั่วเดี๋ยวฉันกลับมานะ แล้วอย่างที่เราบอกแหละ มันพูดเร็วมากแล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า โอ้ย Look I'm sorry คุณดูแย่มากเลย คุณรู้สึกไงบ้างอะ
Don't worry, you're gonna be okay.
ไม่ต้องห่วง คุณจะต้องดีขึ้นแน่ อย่ามองตาหนูอย่างนั้นดิ
How did we get here?
แล้วพวกเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงอะ เดินไง อย่าไปคิดเรื่องนั้นเลย พวกเราก็เดินไง
We walked. At least most of us did.
อย่าง น้อยพวกเราก็สามารถทำได้
You basically had to be carried.
มันเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องแบกรับไว้น่ะ
Sitting in the snow, leaned up against a tree,
นั่ง นี่ บนหิมะ
bullet in my leg.
ได้รู้เกี่ยวกับ
Alive.
กระสุนยิง ขา แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่
And so many of my friends are dead for no good reason,
เพื่อนของเราตายไปเยอะ มาก เลยไม่มี
and I couldn't do anything to stop
เหตุผลที่ make sense เลย แต่ฉันจะต้องมีเหตุผลที่จะหยุด
it.
พวกเรื่องพวกนี้
Everyone we set out with just gone.
ได้ ทุกๆคนจะต้อง
Nick, Pete,
มีความคิดของตัวเองกันแล้วล่ะ
Alvin and Becca,
นิก พีท แอลฟี่
Carlos,
เรเบคก้า คาร์ลอส
Sarah,
ซาร่า ก็ตายกันหมดเลย
and for what?
You can't blame yourself.
คุณจะโทษตัวเองไม่ ได้นะคะ
It wasn't your fault.
No,
มันไม่ใช่ความผิดคุณ เลย
not completely.
ไม่ มันก็ไม่แน่ มันก็ไม่ เชิงอ่ะ
I could have done more, and that ain't up for debate.
ฉันน่าจะทำอะไร ให้มากกว่านี้นะ
I know it in my bones, and I gotta live with it.
กระดูกฉันเนี่ย ฉันก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน
All right, this should work.
เอาล่ะ นี่น่าจะ ได้ผลนะ
It's perfect.
perfect เลย
What'd I miss?
นี่ฉันพลาดอะไรไปเหรอ
Hmm? Nothing much.
ไม่ซะหน่อย
You know, complaining, mostly.
ลูก รู้สึกแย่มาก
Guess how far this place is.
Luke's feeling bad about what happened.
ลูกรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิด
What?
Really?
ขึ้นอะอะไรเหรอ จ
It's not your fault.
ริงเหรอ
Bad things happen and we can't control it all the time.
มันไม่ใช่ความ ผิดคุณซะหน่อย ที่มันเกิดขึ้นพวกเราก็ ควบคุม
He's right.
มันไม่ได้ซะ หน่อย
You don't go blaming yourself for this.
เธอพูด ถูกนะ อย่ามาโทษตัวเอง
All right.
เลย
Can we drop it?
เอาล่ะ ดังนั้นพวกเราลืมเรื่องนี้ได้ไหมอะ
I'm fine.
ฉันสบายดี
Thanks a lot.
ขอบคุณมากเลยนะ
Hey, Clem.
เฮ้ย เคลม
Go over and see if you can change the bandages on Kenny's wound.
เดี๋ยวเขา ดูหน่อยว่าเธอจะ สามารถเปลี่ยน
I offered. I don't think he was comfortable with me doing it.
ผ้าปิดตาเคนนี่ได้ไหม เขาน่าจะ
But you know him better than I do.
ดีขึ้นนะ โอเค
Maybe he'll let you do it.
บางทีเขาน่าจะให้เธอทำมันได้นะ
Okay.
โอ เค
Atta girl.
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
That's gonna sting, but only for a second. It's gonna clean it.
โอเค อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะ ที่ต้องทำความสะอาดตาน่ะ
Oh, I know what it does. It's gonna suck.
หนูรู้ว่าทำยังไง อ่ะแม้ว่ามันจะต้องแย่
Gotta get done.
โอเค งั้นก็ไปทำได้ละ
Go on. You can do it.
เอาล่ะ เธอทำได้
I was thinking we'd go with Alvin Jr.
หนูคิดว่า
What do you think?
ฉันคิดว่า ฉันน่าจะอยู่กับ
Becca mentioned she'd like to name him Alvin if it was a boy.
แอลฟินตัว น้อยได้นี่นะ
I mean, Becca was so out of it she hadn't settled on a name.
รีเบ คก้านั้น
Huh,
ก็อาจจะเป็นชื่อที่ดีก็ได้
yeah. I like it.
ใช่ หนูก็ชอบนะ
Alvin Jr. it is.
แอลวินนี่
You like that?
ชอบ ไหมอ่ะ
I think AJ approves. What do you
ฉันคิดว่า AJ ก็น่าจะเป็นชื่อที่ดีนะ
got there?
เธอถืออะไรมา
'Cause I think I'm all right.
I'm changing your bandage.
ฉันคิดว่า ฉันสบายดี ห นูต้องเปลี่ยนผ้าปิดตาคุณค่ะ
Sounds like I don't have much choice in the matter.
ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางให้เลือกเยอะเลยนะ
You don't.
ก็ใช่สิ คะ ไม่มีทางให้
You shouldn't have to do stuff like this.
เลือกเยอะ
Shouldn't have to do a lot of things.
คุณไม่ควรมายุ่งอะไรแบบนี้เลยนะแต่เราก็ไม่มี
All right. Let's get it over with.
เราก็ต้องจัดการนี่ไงคะ โอเค งั้นก็จะทำอะไรทำเลย
Hopefully it don't scare this little guy.
หวังว่าจะไม่ ทำให้เธอกลัวนะ
Or you.
หรือว่าเธอจะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ให้กดเหรอ Are you okay?
So how's it look?
ดูเป็นไงบ้างอะ Oh gosh
Still gonna be pretty when this heals?
มันดีไหมอะ
Glad Carver's dead.
หนูดีใจนะที่คาร์เวอร์ตายอะ
We saw to that, didn't we?
พวกเราเห็นแล้วใช่ไหม เป็นฉากที่ยังไงไม่รู้อะ
So,
แล้ว
I'm guessing this is gonna be the shitty part.
อย่าทำเป็นตัวเด็กหน่อยเลย
It might sting a little.
มันอาจ จะเจ็บนิดนึงนะคะ
Think?
คิดงั้นเหรอ
Holy fucking hell.
เหี้ยเอ้ย เจ็บชิบหาย
You need to stop squirming.
โอ้ย คุณต้อง
Yeah. Yeah, okay.
อย่าพูดแบบนั้นนะ โอ เค โอเค
You're right.
โอเค เธอก็พูดถูก อย่าทำตัวเป็นเด็กหน่อยเลย
<sighs> Sorry about the language, Junior.
ขอโทษนะเกี่ยว กับภาษา
You'll be tougher than me when you're grown.
นะเด็กน้อยแต่ว่า เธอจะได้รู้เมื่อเธอโต
I'm going to expect you to be more of a gentleman than I am.
ขึ้น ฉันเข้าใจเลย ว่าเธอจะต้องเป็นเด็กที่ดีแน่
He'll be tough, just like his dad.
Oh, Alvin didn't look it,
เขาจะต้องถูกสอนเหมือน ที่พ่อของเขา
but yeah, that guy had a pair on.
แอลฟิ น คงไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้หรอก พวกเราจะต้องดูแลให้
You were right about me giving myself up.
เขาได้รู้
I can't believe I was willing to sacrifice Alvin just to hold out a little longer.
เธอพูดถูกนะเกี่ยวกับ ให้ตัวเอง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
We should have saved him sooner.
ที่ต้องเสียสละชีวิตแบบนี้แต่พวกเรา
Got him out of the camp.
ก็ควรที่จะดูแล เขาแล้วก็
I'm going to think about that every time I look at Alvin Jr.
ฉันคิด ว่าทุกๆครั้งเหมือนกับแอลวินเลย
here. Alvin should be here.
เอเจ แอล วินควรที่จะอยู่นี่ดิ
Raising this boy. It should be him,
ควรที่จะมาดูแลเด็ก นี่
not me.
Carver's the one who did it, not you.
คาร์เวอร์เป็นคนที่ทำมัน ไม่ใช่คุณซะหน่อย
Yeah, I suppose.
ใช่ ฉันควรที่จะเป็นแบบ
But I can't help but feel guilty.
นั้น แต่ฉันก็ไม่สามารถช่วยให้ไม่ให้รู้สึกผิดได้เลย เราแปลมั่วเนาะ
All done.
Thank you, sweetie.
เสร็จแล้วค่ะ
Yep.
ขอบคุณ มากที่รัก
Are we ready to go?
แล้วไปพร้อมไปกันต่อยัง
Let's head out.
โอเค พวกเราจะไปกันต่อนะ งั้นเราจะพอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ